พ่อใช่ไหมหรือว่าไง อ๋อรวมกันเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
มามาพี่ถ่ายให้ไหมแมน อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลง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 
หนึ่งสองอ่ะลองเช็คดูว่าสวยไหม หนึ่ง ขอขอยืนแป๊บหนึ่ง หนึ่งสอง เออแมนไม่ต้องทำหน้าหล่อเขาเป็นดารามึงไม่ใช่ อืม อุ้ยเลิศมาก อ่าด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้น ทุกคนพี่แมนแต่งงานแล้วมีลูกแล้วส่วนพี่ต้นนะครับยังโสดอยู่นะครับสนใจไหม พี่ต้นโสดอยู่แต่ห้ามจีบเพราะอะไรรู้ไหม
แล้วต้นก็เขินด้วยนะตอนนี้เนี่ย
พี่ต้นโสดแล้วก็รวยมากครับ บอกเลย
เออเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวอยากให้คุณครูทั้งสองท่านได้กล่าวอะไรหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าเดินทางมา ถึงสนามสุดท้ายแล้วตั้งแต่ โอ้ย
อ่ะครับผมก็เอ่อวันนี้ยินดีกับน้องเขาด้วยนะครับผมซึ่งแต่ต้นปีมาเลยเนี่ยก็ได้ยืนโพเดียมแล้วใช่ไหมครับเก่งมากๆฝีมือของน้องเขาเนี่ยตั้งแต่ที่เริ่มมาเลยอะครับจนถึงตอนเนี้ยเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมแต่ในส่วนของผมเองเนี่ยอาจจะเป็นที่ให้คำปรึกษาของน้องเรื่องการสอนการขับอะไรต่างๆนะครับผมแต่ว่า คุณครูสอนหลักจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นคุณครูต้นครับเดี๋ยวให้เขาเอ่ยอะไรหน่อยครับผม
เท่เหรอเท่ดีนี่
กลัวไม่หลังไม่ค่อยพูดอ่ะ จริงปะเนี่ย
แต่ตามแต่ตามจริงไปสอนชิบะไว้ไงแต่วันนี้ชิบะไม่ได้ขึ้นโพเดียม
ใช่เลยยืมมาก่อน
ได้ยืมมาก่อน
จริงๆไปสอนคนญี่ปุ่นไว้ว่าเวลาขึ้นโพเดียมต้องพูดว่า
จริงปะเนี่ย แต่ถ้าไปชนกำแพงหรือว่าลงหัวก่อนให้พูดว่าอย่าทักนะ
จังคักนะ ดีนะไม่ต้องพูดจังคักนะ
เออ
ก็
อะไรนะครับ
<laughs>
อ่าครับผม
ไม่ค่อยชินนะคนเยอะๆเขินว่ะ
ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินชัดกว่าชัดกว่าใช่ไหม ไม่ไม่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โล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  ไม่ไม่ไม่มันต้อง
เอาลำโพงมาตรงนี้
echo ออก
ฮัลโหล test test
เช็ค one check one two เฮ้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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอันนี้ได้ยินนะ
อ่าโอเคได้แล้ว เฮ้ยพี่เอามา
นะครับก็อ่ะก็ ดีใจแทนด้วยนะครับ แล้วก็เขาก็จะพูดถึงว่าขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวปีหน้ารับรองนะครับ ได้แข่งแล้วก็น่าจะดีกว่านี้อีกแน่นอนนะครับ ก็ต้องฝากเขาตั้งใจซ้อมด้วยนะครับ
เอาเดี๋ยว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 
จริง มาแต่เช้านี่ก็จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยทั้งวันเลย
ครูครูต้นชมหรือยังเนี่ย
เอ๊ะเขาชมหรือว่าเขาอะไรนะ ตั้งใจซ้อมเลย
อ๋อก็เหมือนกันนั่นแหละ
เอ อไม่ก็ดีดีขึ้นแล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนที่ดูดวงเก่ง บอกเลยว่ายี่สิบห้าชั่วโมงได้ขึ้นโพเดียมแน่นอนครับ มีใครจะกล้าลงเงินกับฉันไหม เออ
เออเธอเธอติดการพนันเกินไปนะ
เออไม่ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ก็คือคุณครูใช่ไหมครับที่สอนอืม
ใช่ครับผมอันนี้เป็นคุณครูที่ดูแลการฝึกซ้อมตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆเลย
เออดีมากๆ